สวัสดี เราชื่อใหม่ เป็น beauty blogger สายท่องเที่ยว หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเราอะอายุ 35 ปีแล้วนะ ถ้าถามว่าทำไมเราถึงชอบเที่ยวอะเหรอ ง่ายๆเลย ความสุขไง อย่างวันเนี้ยเราพาทุกคนมาเที่ยวกันที่สวนดอกไม้ เขาบอกว่าถ้าเราเห็นอะไรสวยๆ งามๆอะจะทำให้หัวใจเราพองโต แล้วก็มีความสุข แต่เราก็มีเรื่องเครียดนะ ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนเราหรือเปล่า ก็ช่วงเนี้ยดิ เราต้องใส่แมสกันทุกวันใช่ไหม เนี่ยแหละ ความทุกข์ของเรา ทำไมอะเหรอ เฮ้ย นี่ไง สิว รอยสิว แล้วก็จุดด่างดำอีก แต่ก็ช่างเถอะ คนชอบเที่ยวอะเอาอะไรมาฉุดก็หยุดไม่อยู่ เราก็เลยต้องหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดูแลผิวให้ดูกระจ่างใส นี่เลยทุกคน ผลิตภัณฑ์จากวานิก้า ตัวเนี้ย Spotless White Booster Serum เป็นวิตามินซีสูตรเข้มข้น พัฒนาโดยนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง เขาก็เลยใช้สารสกัดที่มีผลงานวิจัยรับรอง ทำให้ผิวของเรานั้นดูกระจ่างใส และก็ปลอดภัยภายใน 3 สัปดาห์ ทาไปแล้วเนี่ยซึมเร็วภายใน 3 วินาที สายท่องเที่ยวไม่ควรพลาดนะ อ๋อ ตัวนี้เนี่ยเขามีนีโอโซมวิตามินซีจากอิตาลี เห็นผลชัดกว่าวิตามินซีทั่วไปถึง 10 เท่า ปราศจากสารปรอท ผิวบอบบางเนี่ยก็ใช้ได้นะ ไปละ ออกไปหาความสุขก่อนแล้วนะทุกคน bye bye